สวัสดีครับ พามาดูประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของ ผักผงชูรสผักไชยามะละกอกินใบ หรือเพื่อนๆจะเรียกว่าอะไรครับ นี่ครับนี่ นี่นะครับ ปลูกริมสระน้ำเพื่อนๆนี่งามไหมครับ อวบงามสวยนะครับ เรานะครับ เลี้ยงปลากินพืชในสระนี้เพื่อนๆ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของมะละกอกินใบผักชายาเนี่ยครับ ก็คือเป็นอาหารของปลานะครับ เราปลูกไว้ข้างๆอย่างนี้เพื่อนๆดู เยอะอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็เยอะ เราก็โยนให้เขากินนะครับนี่โยนไปในน้ำเลย เดี๋ยวปลาเข้ามาจัดการของเขานะครับ บ่อนี้ไม่ค่อยได้ให้อาหารปลานะครับ เพื่อนๆก็จะไม่เห็นปลาหรอกเนาะ นี่ครับ ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างของผักชายาเดี๋ยวมาดูทางเหมืองฝั่งนู้นครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้อาหารปลาฝั่งนี้ด้วย อ๋อเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับ เราเนี่ยเอ่อ เอาแหนแดงลงไปเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้แหนแดงหมดเกลี้ยงเลยแปลว่า มีการกินอยู่นะ เดี๋ยวเราก็เอาผักชายาเนี่ยให้เขาไปอีกครับ ลองดูสิครับว่าผักชายาเนี่ย จะถูกปากปลาฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ ให้ไปเลย ส่วนใหญ่เราก็จะปล่อยปลากินพืชนะครับ ดังนั้นต้นมะละกอกินใบอย่างเงี้ยผักชายาเนี่ย ก็จึงเป็นหนึ่งในอาหารนะครับ ที่เราวางแผนว่าจะเอาไว้ให้เขาเนาะ นี่ครับ มีอาหารฮะเป็นทั้งอาหารคนทั้งอาหารปลานะครับ ผักชายามะละกอกินใบนะครับ หรือต้นผงชูรสอ่ามาแล้วเพื่อน วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ กับการให้อาหารปลาง่ายๆ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ